When when first I saw the love light in your when when first I saw the love light.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FIFA Watafak นะครับอยู่กับผมแล้วก็เกม FIFA Online สามอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยโอ้โหจะมารีวิว Edwin van der Sar นะฮะถามว่าทำไมถึงมาทำรีวิว Edwin van der Sar นะครับก็มีน้องๆหลายคนนะครับถามเข้ามาเหมือนกันนะฮะว่าเนี่ยพี่แนะนำนายประตูหน่อยอะอะไรอย่างงี้นะฮะผมก็แนะนำไปนะส่วนใหญ่ก็แนะนำตัวที่ผมมีในทีมนั่นแหละนะเป็น Edwin van der Sar หรือว่าปีเตอร์เช็ค ศูนย์หก ยู อะไรอย่างงี้ฮะตอนนี้ผมใช้อยู่ไงแล้วก็มันไม่จบไงเรื่องของเรื่องมันไม่จบว่ะก็คือแบบว่ามันก็ถามนะเอ้ยพี่แล้วตัวนั้นเหรอไม่ดีเหรอตัวนี้ไม่ดีเหรอผมก็บอกว่าเออมันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละคือโกเนี่ยมันก็คล้ายๆกันหมดนะประมาณนั้นนะฮะมันก็บอกเอ้ยพี่มันไม่เหมือนกันมันจะไปเหมือนกันหมดได้ไงวะโกมันต้องต่างกันอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะฮะคือที่ผมบอกว่าเหมือนเหมือนกันเนี่ยหมายถึงว่าตัวที่มัน top top เนี่ยมันก็ไม่ต่างกันมากมันก็คล้ายๆกันหมดแหละถ้ามีขว้างไกลตัวสูงๆอะไรเงี้ยมันก็แบบพอๆกันนะอะไรอย่างงี้นะฮะวันนี้นะตัดปัญหาแม่งรีวิวแม่งเลยนะกันนะครับตัวนี้นะ Edwin van der Sar นะครับก่อนอื่นก็ไปดู stat กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ stat เนี่ยค่อนข้างสูงมากนะแปดสิบหกว่ะแม่งสูงชิบหายนะครับแล้วก็ตัวสูงด้วยนะครับสูงเกือบสองเมตรนะปีนี้อยู่แมนยูด้วยนะครับมีนิสัยขว้างไกลนะครับโก long throw นั่นเองนะฮะประมาณนี้นะเข้าไปดูไฮไลท์กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Edwin van der Sar ศูนย์หก ยู นะครับโอ้โหเฮ้ย ก็ต้องบอกว่าฟันเดอร์ซานะครับเป็นโกตัวแรกนะครับสำหรับการรีวิวนะของ Channel FIFA Watafak นะครับก็ลูกนี้นะโอ้โหเอ้ยบล็อกได้ฮะ คือแบบมันรีวิวยากอะผมไม่รู้จะรีวิวอะไรวะแม่งโกอะมันก็คล้ายกันลูกนี้ก็โหม่งมาฮะแล้วก็เซฟไปครับผม ลูกนี้เคลียร์มาว่ะ มาดูจังหวะต่อไปครับลูกนี้โอ้โหอีโกอินเหรออีโกอินตัวท็อปว่าตัวท็อปโดนตัวท็อปไหม แม่งยังไงยังไงลูกนี้ครับซัวเรสฮะยังไงซัวเรสโอ้โหแม่งล็อกมาได้ไงวะ ผ่านมาเฉยว่ะลูกนี้ยิงเสาแรกไปครับก็โดนเซฟไปนะ คือต้องบอกว่าจังหวะแบบนี้โกตัวไหนมันก็เซฟได้เหมือนกันหมดหรือเปล่าวะ ลูกนี้ก็ยิงครับผมโอ้โหเกือบไปนะก็ตามมาซ้ำนะครับ ยังไงฮะจังหวะนี้ครับยิงมุมแคบแบบนี้โอ้โหตัวไหนมันก็เซฟได้เหมือนกันหรือเปล่าวะตัวท็อปอะ จังหวะนี้ครับยังไงครับยิงมาตรงตัวครับก็เซฟออกไปนะ แต่ก็ต้องบอกว่าฟันเดอร์ซาร์ตัวนี้นะครับเป็นโกที่โอเคสุดนะเท่าที่ผมใช้มานะครับคือผมเนี่ยก็ใช้มาหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อนอยเออร์ เอ็ก ไอ บุฟฟอน เอ็ก ไอ อะไรอย่างงี้นะถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะครับถามว่าเทียบกันได้ไหมก็ มันต่างกันไม่มากนะพวก เอ็ก ไอ มันก็เก่งเก่งอ่ะมันก็เก่งกว่าน่าจะเก่งกว่านะคิดว่านะคือมันมันบอกมาแบบมันมันฟันธงไม่ได้ว่ามันเก่งกว่าขนาดนั้นไหมครับคือมันก็เก่งอะนะ คือเซฟจุดโทษมันก็แบบ มันก็เซฟได้นะฟานเดอร์ซาคือตัวอื่นถ้าพูดถูกทางมันก็เซฟได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าจุดเด่นนะฮะที่ฟานเดอร์ซาทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือการออกมาตัดบอลนะครับเพราะว่าคือตัวมันยาวอ่ะตัวมันยาวมันยิงผ่านยากฮะเนี่ยฮะไม่ไม่มาถึงก็เต็มโกนะครับผม เนี่ยฮะก็ ดูจังหวะต่อไปเรื่อยๆครับลูกนี้มายังไงครับเขามายิงนะก็มาตัดบอลนะครับตัวมันยาวอ่ะแข้งขายาวอ่ะออกมาแม่งก็ ติดนู่นติดนี่ฮะ โยนมาแบบนี้บอกเลยสกัดได้เต็มเต็มสกัดบอลเต็มเต็มเต็มหัวมึงนี่แหละแสก อือหือไปโรงพยาบาลแป๊บ ก็ท้ายคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะบ่นเยอะไปสักนิดนึงนะคือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากบ่นนะคือแบบว่าอยากทำคลิปแบบสุภาพสุภาพนะพูดเพราะๆอะไรอย่างนี้นะไม่ว่าใครไม่ด่าใครอะไรอย่างนี้นะครับคือตั้งใจไว้อยากทำแบบนั้นนะแต่ว่าแม่งมันก็มันขัดกับตัวตนที่ผมเป็นอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะคือผมเนี่ยคือสุภาพได้นะแต่ว่าถ้ามันสุภาพเกินไปเนี่ยมันก็แบบมันไม่ใช่อะมันไม่ใช่ตัวผมนะฮะก็อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์เนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับแฟนเพจนะครับสำหรับการ inbox แฟนเพจ Facebook นะครับช่วงหลังมาเนี่ยคือมันเริ่มเยอะขึ้นนะครับแล้วก็คำถามซ้ำๆกันเนี่ยสิบยี่สิบคนอะไรอย่างนี้นะคือผมก็ถ้าเกิดไปนั่งตอบทุกคนเนี่ยคือมันเสียเวลามากครับก็เลยคิดว่าผมจะไม่ตอบ inbox แล้วกันนะครับแต่ว่า สำหรับใครที่อยากถามผมเนี่ยให้ถามเม้นถามที่ใต้คอมเมนต์ YouTube หรือว่าที่หน้าแฟนเพจเลยนะครับคือจะได้ให้คนอื่นเนี่ยที่เขาอยากรู้เนี่ยได้เห็นด้วยนะครับจะได้แบบว่าเออถ้าใครมีคำถามคำถามซ้ำๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องถามหลายรอบอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะได้ประหยัดเวลาด้วยนะครับจะได้มีเวลาทำคลิปให้ท่านผู้ชมเยอะขึ้นนะฮะก็สำหรับเอ่อ inbox แฟนเพจ Facebook เนี่ยผมขอสงวนให้คนที่ส่งตีบวกหรือว่าส่ง เอ่อรีวิวนักเตะอะไรประมาณนั้นละกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็บ่นประมาณนี้นะกันนะครับก็ยังไงเนี่ยขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาฟังผมบ่นจนจบนะครับก็ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบนะแฟนเพจเนี่ยเข้าไปกดไลค์ได้นะครับลิงก์ใต้คลิปนะถ้าเกิดใครเข้ามาใหม่เนี่ยก็ยังไงถ้าชอบเนี่ยรบกวนกด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้น่าจะประมาณเท่านี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบาย คุณหมอครับอาการของโตติเป็นไงบ้างเนี่ยก็เอาเป็นว่าสบายสบายกันแล้วกันนะสบายหายห่วงแม่งไปสบายแล้วแหละโดนเต็มหน้าสักขนาดนั้นนะ